สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องทุกคนทุกคนครับครีเอเตอร์มือใหม่มือเก่าพี่น้อง สวัสดีครับ ก็สำหรับตัวผมเพิ่งจะได้ มีการตั้งค่าดาวนะครับ การตั้งค่าเกือบกับ90มื้อครับพี่น้อง90มื้อจับพลัดจับผลู ถูกจำกัดสิทธิ์ถูก นั่นจำกัดระยะเวลานะครับ การเฮ็ดที่เฮ็ดเข้าไปเฮ็ดผิดกฎ เนื่องจาก เข้าไปกด ติดตามรัวๆแล้วก็เข้าไปกดติดตามที่มันเป็นคอมเมนต์ของคลิปผู้อื่น นะครับ โดยที่บ่ได้เข้าไปหน้าโปรไฟล์ของเขาเจ้านะครับพี่น้องเข้าไปก็ถูกหลายรอบครับถูกหลายรอบ ถูกหลายรอบถ้าคิดเป็นเวลาที่มันเป็นปกติที่บ่ได้ถูกจำกัดเนี่ยก็สิประมาณ เดือนกว่าๆ2เดือนนะครับพี่น้องแต่ว่าระยะเวลาการเริ่มเล่นประมาณ3เดือนนะครับ กับเมื่อวานนะครับก็มี ข้อความขึ้นมาให้ตั้งค่าดาวนะครับเพิ่งจะตั้งค่าดาวครับเพิ่งจะเหมือนเพิ่งจะนับหนึ่งนะครับผมสำหรับผมนะครับ ก็วันนี้ก็สิมาเว้าแนะนำนะครับแนะนำบางคนอาจจะรู้แล้วแต่ว่านี่เป็นการยืนยันเนาะเป็นการยืนยัน ให้พี่น้องได้เห็นภาพอีกเทื่อหนึ่งว่าอ๋อนี่เพจผมอะเริ่มจากศูนย์อีหลีครับเพจนายช่างสร้างทางนะครับ ก็คือเริ่มจากศูนย์อีหลีนะครับปั้นจากศูนย์นะครับ จับพลัดจับผลูมา ล้มลุกคลุกคลานนะครับ ก็ <coughs> ได้ตั้งค่าดาวนะครับใช้เวลา90มื้อจากการเริ่มเล่นนะครับพี่น้องคือการมีปฏิสัมพันธ์ครับพี่น้องร่วมกับไลฟ์สดไลฟ์สดผมก็บ่ได้ค่อยได้ไลฟ์นะครับนับเทื่อได้ครับ บ่ค่อยได้ไลฟ์เป็นประจำนะครับการกับการลงคลิปเรียวหลักๆก็สิลงคลิปเรียวนะครับ ลงคลิปยาวสิบ่ปานใดก็มีหลังๆนี่ก็คือ การที่เราลงคลิปยาว <coughs> มันก็สิได้เวลา เพิ่มขึ้นที่เห็นๆนะครับจากที่เราลงคลิป เรียวนะครับเวลาสะสมมันก็สิต่างกันนะครับ <coughs> ที่ได้ต่างกันนะครับและการมีปฏิสัมพันธ์นะครับการมีปฏิสัมพันธ์จากก่อนหน้านี้ที่ผม <coughs> การตอบคอมเมนต์ต่างๆหรือการเข้าไปเบิ่งหน้าเฟซหน้าโปรไฟล์ของผู้อื่นไปเบิ่งคลิปนะครับผมสิเบิ่งแค่คลิปเดียวหรือ2คลิปเบิ่งผ่านๆนะครับพี่น้องเบิ่งผ่านๆฟ้าวกดไลก์ แล้วกดคอมเมนต์เพื่อทักทายนะครับ ซึ่งมันเป็นการมีปฏิสัมพันธ์ที่เร็วรีบเร่งเกินไปนะพี่น้อง เพราะฉะนั้นผมมาเปลี่ยนรูปแบบก็คือตอบคอมเมนต์ ไล่ตอบคอมเมนต์คืนแล้วก็เข้าไปเบิ่งหน้าโปรไฟล์เบิ่งคลิปเพิ่นคืนนะครับพี่น้อง ผมก็สิได้เบิ่ง3คลิปขึ้นหลักๆก็3คลิป2คลิป3คลิป4คลิปขึ้น ก็รู้สึกว่าการมีปฏิสัมพันธ์ดีขึ้นมันก็สิมีผลต่อมาดันคลิปเราดันเพจเรา นะครับเห็นๆครับตัวนี้ก็ลองเฮ็ดเบิ่งครับสำหรับผู้ที่ลงคลิปแล้วแต่ว่า ตอบคอมเมนต์แบบผ่านๆคือผมเฮ็ดมาก่อนหน้านี้ครับก็ให้พยายามไปเบิ่งคลิปหมู่ให้มันหลายๆขึ้นนะครับมีปฏิสัมพันธ์ที่มันหลายรูปแบบขึ้นนะครับ หลายรูปแบบขึ้นบางทีอะ เราต้องเปิดใจกันครับพี่น้องเปิดใจให้เจ้าของ ไปมีส่วนร่วมกับผู้อื่นก่อน จั่งสิไปคาดหวังให้ผู้อื่นมามีส่วนร่วมกับเราครับพี่น้อง ก็คือเป็นหลักการทั่วไปอยู่แล้ว ที่เพิ่นหลายๆคนหลายๆท่านเนี่ยมาบอกอยู่แล้วครับ แต่บางทีอะผมเชื่อว่าหลายๆคนยังบ่ทันได้เปิดใจคือผมก่อนหน้านี้ครับ บางทียังปิดกั้นเจ้าของอยู่ การไปมุ่งหาผู้ติดตามอย่างเดียว บางทีอะไปมุ่งหาผู้ติดตาม แล้วก็การเข้าไปกดติดตามที่คนที่เข้ามาคอมเมนต์ในคลิปของผู้อื่นหรือคลิปเรา ไปกดติดตามที่เป็นปุ่มติดตามอะ ที่อยู่เหนือข้อความนะครับ คอมเมนต์อะ อันนั้นบ่เป็นการมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีนะครับ เป็นการผิดกฎเนาะ ลักษณะคล้ายๆผิดกฎ เราต้องเข้าไปหน้าโปรไฟล์แล้วก็ไปติดตาม แล้วก็เบิ่งคลิปคอมเมนต์ของเขาเจ้านะครับ รูปแบบนี้จั่งสิถูกต้องครับพี่น้อง ก็อยากให้ลองเฮ็ดเบิ่งครับ ถึงว่าเพจน้อยๆ สำหรับผมก็ถือว่า 90 มื้อก็ถือว่าช้าอยู่ เพิ่งได้ตั้งค่าดาว ปกติเขาเจ้าแค่ 10 กว่ามื้อ บ่เกินเดือนได้ตั้งค่าดาวครับ ก็บ่เป็นหยังครับ ก็คือจับพลัดจับผลู เจ้าของก็บ่ได้ศึกษากฎระเบียบดี แล้วก็ด้วยระยะเวลาเฮ็ดงานประจำก็บ่ค่อยได้ลงคลิปที่มันสม่ำเสมอแหน่ คลิปบ่มีคุณภาพแหน่ หลายๆองค์ประกอบแหละครับพี่น้อง จั่งใดก็อยากให้พี่น้องมีกำลังใจนะครับ แล้วก็เฮ็ดเบิ่งตามที่ผมลองเสริมแนะนำยืนยันนะครับ วิธีนี้ก็คือเห็นผลได้ดีขึ้นครับ แล้วก็อย่าลืมไลฟ์สดครับ มีเวลาไลฟ์สดเปิดทิ้งไว้ก็ได้ครับพี่น้อง ไลฟ์สด เก็บเวลาไปนำกันครับพี่น้อง สู้ๆไปนำกันครับ เป็นกำลังใจทุกผู้ทุกคน สวัสดีครับ